สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบ๊อบจัดให้นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเจ้า เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ รถส่งรับส่งนักเรียนครับ สวัสดีครับช่างชิด
สวัสดีครับผม
โอ้เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ช่างชิดก็ลุยงานเหมือนเดิมครับพี่น้อง จัดให้ตลอดครับไม่มีขัดครับโอ้สวัสดีครับเสียโจ้โอ้สวัสดีครับนี่เสียโจ้ครับวันนี้รถเสียโจ้นะครับ นี่ก็มา นี่เช็คลูกปืนล้อครับเช็คเบรก นี่ครับพาเพื่อนมาชมเจ้า เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับคันนี้ อี แอล เอฟ รถหล่อๆครับ ของบ้านกรวดครับ
ของรถก็รอ
เจ้าของรถก็หล่อครับพี่น้อง นี้คันนี้ก็อาทิตย์ก่อนเราก็ทำไปล้อหน้าล้อหลังสองล้อครับวันนี้เราก็มาทำอีกเก็บงาน อ่าอัดจระบีล้อใหม่นะครับ นี่ล้อหลังครับเปลี่ยนลูกปืนนะครับหนึ่งตับ นะครับตอนนี้ก็เสียจู้เขาก็ซื้ออะไรมาแล้วครับพี่น้อง ช่างคิดก็จะดำเนินการต่อเลยครับ อัดจระบีใส่ลูกยางเดี๋ยวพาเพื่อนมาดูวิธีใส่ลูกยางเบรกที่ถูกต้องด้วยนะครับวันนี้ อย่าใส่กลับข้างนะครับเบรกไม่อยู่นะครับพี่น้อง นะเดี๋ยวช่างคิดจะจัดให้นะครับวันนี้
ให้ดูครับ
นี่ครับขั้นแรกก็นี่ครับทาจาระบีลงในกระบอกก่อนครับพี่น้อง เอามาดูใกล้ๆครับ จะได้ทำเองได้นะครับไม่ต้องพึ่ง ช่างครับ แก้ไขปัญหาสถานการณ์
ของรถมาดูด้วยนะครับ
เออนี่ครับเจ้าของรถก็ยืนดูครับนี่
ยินดูครับแต่ทำไม่เป็นแล้ว
ครับให้ดูแล้วก็ให้ทำเองเลยครับทีนี้เสี่ยโจ้ว่าดูทีหนึ่งแล้วผมไม่เข้ามาแล้วร้านช่างบ๊อบป่ะ จะทำเองแล้วครับทีนี้ ครับดูใกล้ๆนะครับ
ล้างให้หมดครับผม
ครับล้างให้สะอาดนะครับ จะดูไม่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยช่างชิดก็เร็วเหลือเกิน นี่ครับ นี่สวมยางกันฝุ่นนะครับ ต้องกลับข้างด้วยนะครับเวลาใส่จะได้ใส่ง่ายนะครับ วิธี นี่ครับอุ้ย
มีน้ำด้วย
นี่ครับเดี๋ยว
ขอแป๊บนึง
นี่ครับใส่เข้าไปแล้วนะครับ เปิดหัวไล่ลม
เปิดแล้ว
นี่ครับต้อง
อ่าอ่าอะไร
เปิดหัวไล่ลมออกด้วยนะครับพี่น้องแล้วก็ใส่ลูกยางเบรกยัดเข้าลงเข้าในกระบอกนะครับ ล้อหน้าก็จะมี กระบอกสองกระบอกครับแต่ว่าจะมีลูกยางแค่สองตัวนะครับ แต่ถ้าล้อหลังจะมีลูกยางสี่ตัวครับผม นี่ครับรถโลของเราครับนี่เสียโจ้ก็เดินวนอยู่นี่แหละครับ กลัวช่างจะใส่ให้ผิดครับบอกว่า โอ้ยระดับช่างคิดแล้วครับไม่มีผิดครับ อยู่กับทีมงานช่างบ๊อบจัดให้นะครับวันนี้
ถอดเองลืมเองครับนักเลงพอ
ช่างชิดบอกถอดเองลืมเองครับนักเลงพอครับนี่ครับพาพี่น้องมาดูครับ ล้อหลังนะครับ นี่ล้อหลังจะเป็นกระบอกสองตัวนะครับแล้วก็จะมีลูกยางบนล่างนะครับนี่แต่ล้อหน้าจะมีแค่ลูกยางบนอย่างเดียวนะครับพี่น้อง คันนี้โอ้โหเบรกนี่เกาะสปริงมาสี่ตัวเลยครับ ปกติแล้วรถ ล้อเขาจะมีสปริงแค่สองตัวนะครับพี่น้องคันนี้ ใส่มาสี่ตัวเลยครับ รถโลครับคันนี้ เลดครับหน้าเลด นี่นะครับดูวิธีถ่ายที่ถูกต้องนะครับนี่ดูที่มือช่างคิดนะครับพี่น้องเอาหันหันให้ดูนี่ครับ
นะครับ
อ่านี่ช่างคิดจะบอกใส่ลงนะครับ
ต้องทาจาระบีด้วยนิดๆ
นี่ครับ นี่ใส่ลงอย่างนี้นะครับใส่อีกข้างหนึ่งเบรกรั่วแน่นอนนะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ ช่างบ๊อบจัดให้ครับ